สวัสดีค่ะพี่เซียนหนองคาย
ครับครับสวัสดี
โอ้ <laughs> โอ้ยดีใจ ดีใจค่ะ เลขเข้าสามงวดติดเนาะค่ะ
แม่นอยู่
โอ้ มานี่ <laughs> เอาเด้อ
งวดที่สี่กับงวดที่สี่ที่ห้าจะบ่เข้าคือเก่าหั่นบ่
เอา เข้าอยู่เนาะค่ะ สถิติเคยเป็นมานี่จักงวดติดค่ะ
ว่ามันซ้อนๆหกเจ็ดงวดพุ่นแล้ว
ปานหกเจ็ดงวดพุ่นติ
ค่อย แม่นหกเจ็ดงวดค่อยหลุด
โอ้
ตะเกาตะเกาอันนี้ตะกอน
แต่ก่อนแต่เก่าค่ะ
เออตะเกาก็ยาวเติบจนว่า จนเป็นเสี้ยนหนองคายเบิดแล้ว
เนาะโดนละนี่จักปีเหรอเฮ้ออันพี่เซียนเฮ้อแต่เฮ็ดมานี่
มันจำได้บ่มันสามบ่
3 ปีบ่ค่ะ
แม่นมัน3 ปีนะ
บัดนี้งวดที่เท่าใดเฮ้อค่ะเฮ้อ
งวดที่เข้านี่บ่
ได้บ่อันหมายถึงว่าแต่เฮ็ดมานี่เป็น คัน3 ปีก็สิ 36งวดพู้นเนาะ
โอ้มันจำ บ่ได้ดอกเด้อ
บ่ได้จำปานนั้นคือเพิ่นคือว่าเนาะ
บ่จำแต่หมองอันไหนมันเข้าตัวข้องไหนมันเข้าเท่านั้นล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ เอาแต่หม้องมันเข้าคือว่าล่ะ ของอันพี่เซียนหนองคาย
3ปีมันก็บ่3 ปีมันก็บ่แม่นว่ามันสิเข้าเบิดมันก็มีหลุดคือกัน
ค่ะ มีเข้ามีหลุดคือว่า
แต่ว่าส่วนมากมัน ครับส่วนมากมันเข้าเลขวิ่งส่วนมากอะ
เลขวิ่งเข้าดีเนาะค่ะเนาะ ใช่
เข้าดี30งวด30งวดแล้วนี่
เลขวิ่งเข้าเป็นงวดที่30แม่นบ่ค่ะ
แม่น
เลขวิ่งเข้าเป็นงวดที่30เนาะค่ะ
ทางเที่ยก็มาคู่ทางเที่ยก็มีบนล่างสินะ
จ้ะ จับคู่มันก็บ่แน่บ่นอนแต่ว่าส่วนมากก็เข้าดีเนาะค่ะ จับคู่เนาะแต่ว่า
บางเทื่ออยู่ในจังซี่นะมันอยู่ในตารางเฮาจับพลาดจังซี่นะ
ค่ะ
เลขน่ะมันมีอยู่แต่ว่าคนจับบ่ถูก
แม่นอยู่ค่ะ ก็ให้ FC เพิ่นไปจับเอาเนาะ
แม่นแม่นแม่นผู้เพิ่นฉลาดเพิ่นจับทางได้
ก็จับเอา จ้ะแต่ว่าตัวเลขอันในตารางนี่ก็เข้าดูดูเข้าบ่อยเท่าที่สังเกตมาเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่
บัดนี้อัน
เอาไปนี่เอาไปนี่เอาไปนี่
เอาแล้วนี่ล่ะค่ะ ตั้งกล้องแล้วค่ะก็สิคุยให้มันได้จัก5
โอ้ โอ้
6 7 นาที
อ๋อ
<laughs> เอาเขียนโลดเนาะค่ะ
อืม
ตารางมีหยังแน่เนาะบัดนี้
เอาไปเฮ็ดตารางไว้หั่นแหละ
ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ตารางเลขตาราง เดี๋ยวขีดตารางก่อน
ครับตารางหกช่องคือเก่าหั่น
บ่ทันได้ขีดตารางอยู่
มันบ่ขีด มันเหมือนเลขเซียนหนองคาย
แม่นอยู่ค่ะ มื้อวานนี้ไปวัดมาตั๊ว ไปวัดมาก็เลยไปทำบุญค่ะ
จังว่าไปไสคือเงียบ
ๆ ค่ะ ไปทำบุญค่ะ ก็เลยไปไหว้พระ อ๋อ ขอโชคขอลาภต่อดวงเสริมดวงไป
บ่ได้จุดอีหยังบ่
จุดอยู่นี่ล่ะค่ะ จุดอยู่ บ่ งวดที่แล้ว บ่มีตัว งวดที่แล้วบ่ได้ขอเพิ่นดอก แต่ว่าพอดีไปเจอเอฟซีผู้ชาย อันลุงคนนั้นน่ะ เพิ่นไปขอนะ บัดนี้ก็เลยเห็น ก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่าย เพิ่นได้ไม้แรกเนาะ ไม้แรกเพิ่นได้ 12 ไม้ที่สองเพิ่นได้ 9 ก็เลยเอามารวมใส่กัน ก็เป็น 1129 ก็ตัดเล่นก็ 1221 1991 เนาะ
งวดใดนี่ งวดก่อน
ค่ะ งวดว่างหั้น ก็เลยว่าบาดนี้พอไปเพิ่งไปรู้อีกว่าหม่องนี่เพิ่นเคยให้ถืกมาจนสนั่นหวั่นไหว ย้อนหลังไป อ๋อ เมื่อหลายปีที่แล้วนะ
ครับ
ไปถามอันพระอาจารย์ พระอาจารย์ว่าตรงเนี้ยเพิ่นเคย เนี่ยกุฏิที่เฮ็ดอยู่เนี่ย ศาลาที่นั่งอยู่เนี่ย ก็คือหม่องที่เพิ่นให้ญาติโยมถืกมา ญาติโยมซอยเฮ็ดกุฏิหลังนี่ดิ จั่งหลังบักใหญ่หนึ่งดิ ที่เพิ่นเฮ็ดสร้างที่ไปไหว้อยู่นี่แหม
อยู่แถวใดครับเนี่ย
อยู่หม่องวงสว่าง วงสว่างซอยที่ 43 อยู่กรุงเทพฯเด้อค่ะ คันมาก็แวะมาเที่ยว
โอ้ย ไปไสบ่เป็น บ่ได้ไปไสเลยนะ นั่งเข้าเวรเข้ากรรมอยู่นี่
<laughs> อันนั่งเอาแต่เงินติ
นั่งเอาแต่เงิน เออ เฮ็ดแต่หวยเอฟซี
โอ้ยเนาะ โชคดีเด้อ มีเซียนหนองคายเฮ็ดอันโชคเฮ็ดลาภให้เอฟซี ให้มีกำลังแรงใจ ก็ส่งกำลังแรงใจให้พี่เซียนหนองคายเด้อ ผู้ใดก็ได้ เพิ่นดี เพิ่นเสียงข้างนอกเข้าเป็นหยัง เสียงอันโทรศัพท์เบาเบาแหม
จังว่าอันเอาตืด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  เสียงของไผเนาะวะ
นั่นล่ะ พอมีเสียงเข้าปุ๊บ บัดนี้โทรศัพท์ที่คุยนี่ ที่เฮาสิอัดคลิปนี่ กลายเป็นเบาลงแหมพี่เซียน
เอ้า มันก็ธรรมดา มันก็ตัดระบบของมัน
จ้ะ เอา เป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ แถวแรกมีหยังแน่ค่ะ
แถวแรก เดี๋ยวเปิดตำรามันก่อน
ค่ะ
น้องสิว่าบ่ถืก
<laughs> เอาคักๆ โลดงวดนี้เนาะ ให้เข้าอีกได้แม่
เข้าอยู่ดอก เข้าอยู่ มั่นใจอยู่
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดจักเทื่อ
อ้าว ไอ้ตารางแถวข้างบนก็ 415
4 เด้อค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ 415 415 ค่ะ
แถวข้างล่างก็ 326
3 2 6ค่ะ เลขวิ่งเลยค่ะบัดนี้
ครับ เลขวิ่งวิ่งที่4ร่อง2
วิ่ง4เนาะค่ะ เน้นที่ 4 รอง
ครับ อันนี้ ครับเน้นที่ 4 บัดนี้เราก็มาจับคู่
2 ค่ะ จับคู่ค่ะ
จับคู่กับ 4 4 3 4 1 4 6
4 4 3 4 1 4 6ค่ะ
หลัก2ก็คือ21
2
25 26
2 1 2 5 2 6โอ้เลขถึกใจเด้อบัดนี้
เลข3ตัว2หาง
3ตัว2หางค่ะ
6 4 3
6 4 3ค่ะ
แล้วก็5 4 3
5 4 3ค่ะ2ตัวเท่านี้บ่ค่ะ
ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้6 4 3
เน้น6 4 3เนาะค่ะ
ครับ เลข2ตัวก็ขีดให้3หาง
ค่ะ
4 3
4 3 ค่ะ
4 6
4 6ค่ะ
2 1
2 1ค่ะ
แมน
โอ้ยบัดนี้เลขเน้นวิ่งก็คือตัวเลข4เนาะค่ะเนาะ
ครับครับเน้นที่ 4เน้นที่4อัน 2กับ4มันก็มาได้คือกันล่ะครับแต่ว่าอันน้ำหนักคือของเซียนมักซื่อๆดอก
เลข 4 ค่ะ ล่อง มัก4เนาะค่ะ
ครับมัก4
ลอง2แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันบ่น้ำหนักเท่ากันบ่ค่ะ4กับ2หรือว่า
แต่ว่าเลข แต่ถ้าเว้าตามสูตรเนี่ย4ค่อนข้างอยากมาแฮง
อ๋อ4มาแห้งก็2ค่ะ
แม่น
กัน4มาแห้งก็2กันเน้นไปที่4เนาะค่ะ
จังว่าเน้นที่4นี่ล่ะเน้นติด4อย่างเดียว
ค่ะ เพราะว่างั้น4ก็อยู่หลักร้อยเนาะ
อันปกติอันเลขงวดนี้มันเป็นจังไดคือเป็นจังซี่เป็น4มาแฮงก็ยังว่าแปลกๆอยู่เลขก็ต่ำๆ
4มาแห้งติ
4มาแฮงซุเทื่อนี่สิบ่จับ4เลยเด้
ค่ะ
มองข้าม
อืมค่ะ
ขนาดอันบางยาเพิ่นให้มา0กับ4ก็ยังพากันตัด0ถิ่มโอ้ตัด4ถิ่มเนาะ
ค่ะ
ของเพิ่นเข้าอยู่เด้ ก็เฮามือบอนไปตัดของเพิ่นถิ่มซื่อๆ
ค่ะก็เลยบ่ได้อันนั้นเนาะแต่ว่าชุดเต็ม
บ่ได้
มีจักหางค่ะพี่เซียน
ชุดเต็มของไผของเซียนเนี่ยบ่
จ้ะ
มันก็มีแค่นี้แหละเฮ็ดได้แค่นี้มันเกินนั้นบ่ได้มันหลายกว่านั้นมันบ่แม่นเลขผมนะ
ค่ะ
คือจำกัด แค่หกคู่แค่นั้น
อ๋อค่ะ แต่ว่า
ไปหลาย FC เพิ่นก็บ่ไหวเอาไปหลายอ่ะ
แม่นอยู่ ให้เพิ่นตัดเอาโลดเนาะ
ครับ
คันเพิ่นอยากได้แบบว่าเลขไหนที่เพิ่นได้มาเนาะพี่เซียนเนาะให้เบิ่งในตารางเอาโลดเนาะ
ครับ แม่นแม่นแม่นเบิ่ง แม่นแม่นมันจังซี่มันจังซี่อันคันบ่เบิ่งตัวจับคู่อยู่ในตารางอะน่ะเฮ็ดเอาโลด
ค่ะ จ้ะ
อันที่บ่ทันได้จับก็ฟังเอาเด้อว่า35 36ก็บ่ทันได้จับจังซี่นะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ 35 36 เนาะ
เฮาก็ คันเฮาไปจับคันสิไปจับหลายมันก็เต็มหน้ากระดาษให้เพิ่นเลือกเอา
<laughs> จ้ะฮะ
หาเพิ่นไปทำบุญจุดธูปจุดเทียนมาก็ได้เลขเสี่ยงทายมาก็จับเอาอยู่ในตาราง
ค่ะถ้าเพิ่นได้หลักใดมาเนาะถ้าเพิ่นได้หลัก
แม่น
มาทางอื่นจั่งซี้ก็เอามาใส่เลขวิ่งกับของพี่เซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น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 เลขวิ่งบ่ค่อยพลาดดอก
โอ๊ยโจพารวยรู้หลักแล้ว รู้หลักแล้วโง่มาหลายรอบแล้วเพิ่งตาสว่างนี่ล่ะรู้แล้วว่าสิละจับเอาแบบใด
ครับ นั่นน่ะ <laughs>
<laughs> บาดนี้
เออ
สิเอา
มันคือผมจับเนี่ยนะคือผมจับเนี่ยบ่ผมจับเป็นหลักเด้ผมบ่ได้จับมั่วเด้
แบบ แม่นอยู่ค่ะ
บ่ได้จับโยงไปโยงมาเด้ผมจับเป็นหลักเป็นหลักถ้ามันถือมันก็ถือเลย
ค่ะสิบ่มั่วคือว่าอันนี้พอรู้หลักของพี่เซียนหนองคายก็สิเอาหลักของเจ้าของไปใส่นำบัดนี้
แม่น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 
เอามาใส่กันแล้วมันเอามันถูกโลดบัดนี้งวดนี้
ครับ
เนาะ
ถืออยู่ดอกถืออยู่ดอก
หกคู่หนึ่งหกคู่ไปกลับก็12หางเนาะเอาเพราะว่าเขามาสามงวดแล้วก็ยังได้กำไรอยู่ดิพูดตามหลักแล้วก็ได้
งวด ครับ งวดนี้ แม่นแม่นมีผู้ได้ FC ก็พอได้ค่าปลาทูอยู่ดอก
ค่ะ
หามาแต่พูนมาได้งวดแรกเราถือเปาะเลย78
บ่เบ้ยเนาะ
แต่ว่าเรามือหนาอีหลี
เอา
ตัวละพันพุ่นน่ะ
เราก็ได้เดะล่ะพูดถึงอะเนาะ
ได้ได้ได้
อืมคันพูดถึงว่า
เจ๊ไง
แต่ว่าเราก็สนับสนุนรัฐบาลเนาะคันสิเว้าไปแล้วก็ต้องสนับสนุนรัฐบาลไทยนะคะ
ใจสปอร์ตคือหยังนี่ แม่น
<laughs> เห็นบ่
แม่นพากันโซกันไปไกลหลาย
แม่นคันจั่งใดก็ยังมีค่ากับข้าวเนาะค่าน้ำพริกค่าอิหยังแหน่ปลาร้าผงชูรส
ครับครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งนั่นน่ะลองเบิ่งจักงวดเราบ่ทันได้ตามบ่ทันได้ฮู้หลักดอก
แม่นอยู่ค่ะอันนี้เป็นงวดแรกของอันพี่เซียนหนองคายลาวพัฒนาก็ให้เข้าปังๆมื้อนี้เนาะเฮงๆค่ะ
ครับ ครับ แนวของฉันบ่อึดดอก
<laughs> แต่ว่าหั้นเพิ่นมีครอบครัวแล้ว <laughs> มีครอบครัวแล้วจ้าทำงานสบายคือหยังนี่บ่ได้ออกแรงอิหยังเดะเลาเนาะพี่
<laughs> ครับ ครับก็นั่งเบิ่งคนเข้าคนออกอยู่นี่แหล้ว
จ้ากินข้าวแล้วบ่ ข้าวแลง
กินข้าวยัง
ข้าวแลง
บ่แล้วบ่ทันได้ออกกาอยู่ออกกานี่อยู่ในกาอยู่นี่
อ๋อห้องก็4 โมงกว่าสิ5 โมงแลงแล้วเหลืออีก5 นาทีเนาะ
แม่นจักหน่อยก็จะได้ออก
จ้ะ
6 โมงพุ่นล่ะ
แม่นสบายคือยังโอ้ยอยู่สระบุรีสำคัญแท้ๆล่ะ
มื้อแลง
จ้ะ
มื้อแลงเลยถ้าตบมือโลด
กินต้มเลือดหมูไว้เด้อ ตำเรื่องกันยินบ่
ครับ
<laughs> เอาวันนี้ก็อวยพรให้ FC โจพารวยนะคะพี่เซียน
ก็บ่มีหยังหลายก็เล่นหยังก็ให้ระวัง มันก็มีเข้ามีหลุด มันก็มึงให้เป็นเทวดาจักคนดอกเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
เป็นเลขคำนวณเฮาก็เล่นๆแล้วฟังๆเบิ่ง
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ให้พี่น้อง FC โจพารวยก็มีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ
สาธุค่ะสวัสดีค่ะพี่เซียนค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ของพี่เซียนหนองคายอุ้ยเนาะเข้า3 งวดติดแล้ว เลขจับคู่เข้า3 งวดติดแล้วเนาะค่ะเอาสีเบิ้งของเก่าเนาะ DNA เก่าค่ะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวเด้อตั้งกล้องกันค่ะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ล่าสุดนี่ก็คือ เพิ่นให้3 3แถวบน805 376เนาะค่ะวิ่ง5กับ8เนาะค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่ที่เลข8เด้อค่ะ แต่จับคู่เนาะค่ะ เข้า87ค่ะ เข้า87เพราะว่าเลขออก478ข้างล่าง91ออก8เลขจับคู่เข้า87แต่ว่าออกตัวกลับเนาะค่ะ เลขออก78 478ค่ะแต่ว่า3ตัวบ่เข้าค่ะเนาะเลขลับเพิ่นก็บ่เข้าแต่ว่าเลขลับงวดนี้เพิ่นก็บ่ได้ให้แล้วล่ะเอาเลขของเพิ่นนี่แหละค่ะ เป็นหลักเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้ามางวดที่30แล้วเนาะค่ะ อันนี้เป็นของเก่าเนาะค่ะ อันนี้งวด16กันยายน2566ค่ะตารางกับมี4มี1มี5มี3มี2มี6เด้อค่ะ วิ่ง4เด้อค่ะงวดนี้วิ่ง4เพิ่นเน้นที่4รอง2ค่ะ เลขวิ่งเป็นสำคัญเนาะค่ะ เลขวิ่งเป็นงวดที่30แล้วค่ะ จับคู่43 41 46 21 25 26ค่ะเพิ่นเน้นที่43กับ46เนาะแต่ว่าหลัก2เพิ่นเน้นที่21เนาะค่ะ ค่ะ คันแม่นบ่ชอบอยู่ในตารางที่เพิ่นจับให้เนาะค่ะ ก็จับเอาเองเลยเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ จับเอาเองเลยค่ะ มีโชค มีลาภ มีหมาน เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้ ก็เป็น แอดก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ก็สิซื้อสิจับสิหาก็ระมัดระวังเอาเนาะค่ะเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ